คะซึ่งบริเวณศูนย์หอประชุมก็จะมีป้ายให้ความรู้อยู่ด้วยนะคะ
โอ้ยหลานป้านี้หลานป้านี้
ซึ่งไผ่รำเดี่ยวเนี่ย จะแตกต่างจากเขาต้องการอากาศหนาวเย็นนะเย็นในการเจริญเติบโตจะปลูกได้ตั้งแต่หนึ่งพัน
หนาวเยียว
ทะเลขึ้นไปนะคะ ถ้าไปปลูกข้างล่างได้ไหมได้ แต่อาจจะเจริญเติบโตไม่ดีค่ะ ค่ะด้านหน้าจะเป็นลานนะคะ ทางส่วนทางด้านขวามือที่เราเห็นดอกสีขาวนะคะ จะเป็นดอกอาซาเลียค่ะ ดอกอาซาเลียก็จะเป็นไม้เดียวกับกุหลาบพันปีนะคะ ก็จะติดดอกในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งต้องการเย็นเหมือนกันถึงจะติดดอกนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะคะ บริเวณนี้จอดได้ทั้งหมดสามลำค่ะ
โอ้ดูดิเหมือนภาพวาดเลยอ่ะมามะ
ส่วนทางด้านซ้ายมือลงไปในหุบนะคะก็จะเป็นต้นบ๊วยค่ะ
หันหน้ามา
เราก็จะเห็นกาแฟนะคะที่ปลูกเพราะว่ากาแฟต้องปลูกภายใต้ร่มเงานะคะ
เออก็สวยอะไร
ต้องปลูกกับต้นไม้ใหญ่นะคะ สำหรับบ๊วยนี่ก็ตอนนี้ก็ออกดอกเต็มที่ไปแล้วนะคะ ก็เริ่มโรยบ้างค่ะ
ดูดิ โอ้ดูภาพจากกล้องนี่เหมือนภาพวาดเลยดูดิ
อาจจะมีให้เห็นไม่เยอะเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้นะคะ
เรารุ่นเดียวกันนี่หว่า สวัสดีครับอากงครับตอนนี้เราอยู่อากงอาม่าครับตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหน
ร้อยอ่ะ
อ่างขางครับ
ดอยอ่างขางนะครับ ปีใหม่นี้นะครับเมื่อสองสามวันก่อนไปสวัสดีแล้วไม่อยู่ ก็ขอให้อากงกับอาม่าแข็งแรงนะครับอ่าอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อ่าขอให้อากงอาม่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
อวยพรอวยพรอากงอาม่าก่อน
อ่ะเอ็มเจ
ทีเจ
ไม่เอา
เอา
เขิน
เออขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่นานๆนะ
<laughs> ยืนนะเอาอวยพรก่อนอวยพรก่อน
เออ
เอาเนี่ยอันลูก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 คนเก่าลูกเก่าลูกเก่า
ขอให้ป้าอายุยืนหมื่นปีแล้วก็โค้งแล้วก็สไตล์ทุกลูกครับป้า
อ่ะพี่ลีด้วยพี่ลีด้วย
เคิร์ฟพี่ลีนะพี่
พี่ลีแกพี่ลีพี่ลีแกเราสิบสองปีบวกไป
อ๋อ
อุ้ย
เฮงอ่าเฮงเฮงรวยๆอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ มีโอกาสให้เราได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกสักครั้งนะครับพี่ลีสวัสดีครับ
อ่าเป็นน้อยจะน้อยอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุขทุกทั้งคู่ นะคะ เจอกันไว้เจอกัน
โอเคครับ take care นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับไปฮ่องกงนะครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง เอาแป๊บนึงนะ
ว่าไงลูก โอ้โหท่าเท่อะ
ไฟระเบิด ไม่ไม่ทันทันโอเคระเบิดรัวๆ ไม่พี่โดนแล้วโดนแล้ว
เอาไปถ่ายไปนั่นก็นี่ไหน เอ็มเอ็มพี่เขาถ่ายรูปอยู่
เราให้เล่นไปเถอะ
โดดขามันถึงจะดูว่ากระโดด
หนึ่ง สอง สูงสูงดิ
เอาไงดิ
ป้ามาด้วยป้าโดดไป
เดี๋ยวนะ
เอาใหม่เนาะเอาใหม่เอาใหม่จัด
แต่แม่ได้นะ
ไม่จะใช่ไม่
โอ้โห เก่งเก่งเหลือเกินมานี่แค่เนี้ย
มาไทย
มานี่นะตุ้นอุ้มดีกว่า พี่เจ พี่อุ้มน้องอยู่พี่จะโดดได้ไม่กี่ทีนะ พี่จะโดดได้แค่ไม่กี่ทีนะเว้ยเข่าจะพัง พร้อมยังหนึ่งสอง
ได้ได้ได้
จริงเหรอ
เฮ้ย
ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เฮ้ยมันทำได้เว้ยเฮ้ยเท้าบนพื้นสองข้างด้วยเอ้า
เอออะไรก็
พอดีเลย
ทำได้ไงอ่ะ
three โอ้สวยจริง เออ น่ารักอี
โอ้ยแล้วก็ดีไป
โอ้ฉายขึ้นวน
ยืนแบบเหมือนคนเหมือนคนแบบเหมือนเป็นเจ้าของสวนอะ
สวยไหมกดว่างค่ะ
อืม